ปล่อยบ้านเรื่องลูก
เอาหินไงเอาหินนี่ใส่ใส่ทางนี้เอาหินแปะเอาก้อนแปะๆใส่นี่แหกกันเอาถอยอะดิหินมันสิแล่นเข้าเลยนะ เออ
อ๋อเอา
<laughs> มาฆ่าแล้วมาฆ่าอยู่นี่เนาะ ขึ้นทั้งคาง ไปไป ขึ้นนี่ดอก เอาวิทย์แล้วมาพี่แล้วบัดเนี่ย ขึ้นพี่
หมอโคมาโคมาโคมาอย่างไร
บัตรสีค่า อ่าควายพุ่นนะ
โอ้โหตอนพื้นที่จะดี
ควายจนมาเบิ่งพุ่นนะ
เอาโคมาโค โอ้โหโอ้โหโอ้โห
<laughs>